สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้Jariyatam Channel นำท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บริเวณภูเขาทองนะครับศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์ วันนี้โรงพยาบาลเทพธารินทร์ได้เข้าร่วมโครงการ 85 พรรษามหาราชา 80 พรรษามหาราชินี พุทธชยันตีคนดีองค์กรดีเพื่อชีวิตดีงาม โดยจัดโครงการวัดปลอดเบาหวานขึ้นนะครับในวันนี้โดยจะทำการตรวจคัดกรองพระภิกษุและสามเณรที่ได้เข้าร่วมในโครงการวัดปลอดเบาหวานที่วัดสระเกศแห่งนี้ในขณะเดียวกันช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปทางคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาลเทพธารินทร์ได้เข้ามาร่วมรับฟังธรรมบรรยายจากท่านพระมหานภันต์ สนฺติภทฺโท เปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศประธานกลุ่มเพื่อชีวิตดีงาม และหลังจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายเวลาประมาณ 14 นาฬิกาก็จะเป็นการตรวจคัดกรอง โรคเบาหวานสำหรับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไปครับ
พระเจ้าตรัสฝากไว้ก่อนปรินิพพานบอกว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะขอเธอทั้งหลายจงทำหน้าที่ของตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดคำว่าความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะเนี่ยภาษาพระคำอธิบายขยายความคือคำว่าสติยาอวิปวาโสแปลว่าอยู่ไม่ปราศจากสติ แต่การทำวิสัยทัศน์ของเทพธารินนี้ให้เป็นจริงได้ โยมทุกคนต้องช่วยกันเนาะทุกคนหมายถึงไม่ได้แค่นั่งอยู่ตรงนี้เนาะแต่ทุกคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลต้องช่วยกันลงมือทำให้วิสัยทัศน์นั้นเป็นจริง ฝรั่งพูดไว้น่าสนใจมากวันบอก vision without action is merely a dream มีวิสัยทัศน์แต่ปราศจากพันธกิจไม่ลงมือทำตั้งเป้าหมายไว้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมภายนอกภายในองค์กรแล้วแต่ไม่มีการลงมือทำตามมา ไม่ต่างอะไรจากฝันตื่นหนึ่ง is merely a dream ตรงกันข้ามฮอน action without vision just passes the time ขยันทำโน่นทำนี่เยอะแยะมากมายแต่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนสุดท้ายอย่างนี้มันก็สเปะสปะ ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าเวลาไปวันๆ just passes the time ดีที่สุดฮอน vision with action can change the world มีวิสัยทัศน์กำหนดเป้าหมายที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมภายนอกภายในองค์กรแล้ว มีพันธกิจตามติดมาทำทีละนิดดีกว่าคิดเราไม่ทำ ถ้าทำอย่างนี้ได้แหละถึงจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้และถ้าจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้พุทธศาสนาบอกเริ่มที่เปลี่ยนแปลงที่ตัวเรานี่แหละก่อน ฉะนั้นฝากญาติโยม
โครงการวัดปลอดเบาหวานก็เริ่มขึ้นจากที่คุณหมอปราณีนะคะ ที่จะมีดำริที่อยากจะจัด กิจกรรมให้กับพระสงฆ์นะคะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของโรคเบาหวานนะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลได้ทราบก็เลยขอมาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะก็เป็นการจัด ที่มาจัดให้ทั้งฆราวาสแล้วก็จัดให้ทั้งพระสงฆ์ค่ะในส่วนของพระสงฆ์ก็อยากจะให้รู้จักในเรื่องของการ ระมัดระวังในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของปริมาณแล้วก็เลือกชนิดของอาหารที่รับประทานนะคะแล้วก็การออกกำลังกายส่วนฆราวาสก็อยากจะให้เห็นความสำคัญว่าการเลือกในสิ่งที่จะเอามาถวายให้กับพระสงฆ์นั้นมีผลไปสู่สุขภาพของพระสงฆ์ได้ยังไงคะ
แล้วในวันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับเพื่อจะถวายความรู้เกี่ยวกับเรื่องเบาหวานกับพระภิกษุสามเณรแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ได้เข้าร่วมโครงการครับ
ก็เริ่มต้นนะคะจะเป็นเรื่องของการประเมินสุขภาพค่ะเพราะว่าคิดว่าการปรับพฤติกรรมต่างๆที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องของการลดความเสี่ยงเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยต้องเริ่มจากความตระหนักนะคะก็การตรวจสุขภาพต่างๆเนี่ยจะช่วยให้เราเกิดความตระหนักว่าความเสี่ยงของเราอยู่ที่ไหนบ้าง การตรวจก็จะมีเรื่องของตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะคะหลังอาหาร แล้วก็การตรวจวัดความดันโลหิตเพราะว่าทางน้ำตาลในเลือดแล้วก็ความดันโลหิตเนี่ย ผิดปกติได้โดยที่ไม่มีความรู้สึกต่างๆหรือว่าความผิดปกติของร่างกายเลยแต่ว่าจริงๆข้างในเนี่ยเริ่มผิดปกติแล้วถ้าเรารู้ได้เร็วเราก็จะสามารถเริ่มต้นปรับเปลี่ยนได้เร็วนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของอาหารเพราะอาหารจะเป็นเรื่องของการนำมาเป็นหลักเลยค่ะในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงกับเบาหวานแล้วก็อีกติ่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ
และวันนี้เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยทางบุคลากรของโรงพยาบาลก็ได้เข้าร่วมโครงการ85พรรษามหาราชาด้วยอยากให้คุณธัญญาเนี่ย เล่าความรู้สึกเวลาในขณะที่ได้ฟังธรรมบรรยายครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ประทับใจมากนะคะในเรื่องของการจำได้เลยอย่างแรกก็คือเรื่องของสติที่จะให้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าเราจะตั้งใจทำยังไงถ้าเกิดทำด้วยความไม่มีสติ มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะถ้าจะโยงกลับเข้ามาในเรื่องของการปรับพฤติกรรมก็เหมือนกันในความรู้ต่างๆที่เราเอามานำเสนอหรือว่าเอามาถวายแก่พระสงฆ์เนี่ยจริงๆเป็นความรู้ที่เป็นพื้นฐานมากนะคะแต่ว่าในเรื่องของการปฏิบัติจะทำได้ยากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ประทับใจแล้วก็ เหมือนมีปิติขึ้นมาจริงๆอะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้บรรยายมันเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแต่ บริการ คนไข้ในโรงพยาบาล แต่หมายความว่าเราสามารถเอาไปใช้กับชีวิตในบทบาทอื่นๆของเราได้ด้วยอะค่ะ เช่นคนที่เป็นคุณแม่ดูแลลูกยังไง คนที่เป็นภรรยาหรือเป็นสามีดูแลสามีและภรรยาโดยที่เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในขณะเดียวกันได้ยังไง รวมไปถึงคนที่มีความเป็น มีลูกน้องอยู่ในปกครอง คนที่มีความเป็นผู้นำมีแบ่งกันให้แบ่งกันรับกับลูกน้องอย่างไร อันนี้ก็นำไปใช้ได้ดีค่ะ